ดี๋ยวพี่ เปิดใหม่คันหนึ่งเลยดีกว่า
ได้
เอาว่า เอาว่าเอาว่าพี่โน้ตสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เอาคันไหนมา
คันไหนอ่ะ
เอาคันไหน
คันนี้ดีกว่าไหม
แล้วถ้ารถแบบนี้มันมีมอไซค์ไหม
คันสีแดงๆอ่ะเอาไหม
ไม่เอาอ่ะ เอา
จบเลย นู่นดีกว่า
ในโน้ตเนี่ย
ไอ้คันน้ำเงินอ่ะพี่มักบูเลตอ่ะเอออันนั้นพี่ เป็นไง
ดูหน่อยค่ะดูหน่อย
เฟี้ยวโอ้โห เนี่ยเฟี้ยว รถโบราณ นี่ มีคนนั่งด้วย เออ
ผม VS ด้วย
คนขับด้วย
โอ้โห
รถสีน้ำเงินมันรถคุณปู่เปล่าวะ
อันนี้ไงนี่ มักบูเลตนะครับผม
ใช่ครับผม
เป็นรถแบบโบราณใช่ไหม
ใช่ รถแบบคุณปู่
ได้ครับล้อสีทอง body สีฟ้าอ่อนพร้อมกับสติ๊กเกอร์ลายโครเมียมและมีคนขับด้วยต่อมา
แรงครับ
เฮ้ยมาเร็ว
รถตำแรง
มาต่อมา ปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลย อ้าวปล่อยมาเลยเร็ว
หนึ่งสอง
1 2 3โอ้ยแรงเว้ย โอ้ย โอ้โหย มาพลิกอะไรแบบตรงนั้นวะ รถตอนมันแรงอ่ะ โอ้ กระเด็น อันนี้ครับจากที่ลองวิ่งเมื่อกี้นะครับผมก็ได้รับคำแนะนำมาว่าไอเนี้ย VS นะครับคือข้างหลังเนี่ยมันสั้นไปครับเวลาโค้งใช่ไหม เนี่ยยางหลังมันก็จะไปปีนขอบอย่างเงี้ยครับมันก็จะอยู่ๆก็พลิกเองเลย นะครับมีของเจ๋งๆจะมาให้ดูครับผม เฮ้ย
คันใหม่คันใหม่
หุ้ยคันใหม่
หล่อเลย
โอ้โห อันนี้มันม่วง คอนเซปต์ ม่วงม่วงเขียว โอ้ยสวยนะครับพี่
ครับหยิบดูได้เลยพี่หยิบดูได้
นี่ครับรถเจครับของพี่คนนี้ครับ บอกว่าอันนี้คือเพิ่งประกอบเสร็จสดๆร้อนๆเลยครับวันนี้ครับ นี่ครับเป็นระบบตบ โหสวยนะ
ขอบคุณครับ
ครับผมอันนี้พี่ชื่อพี่อะไรครับ
ผมชื่อบิ๊กครับผมชื่อบิ๊กครับ
พี่บิ๊กนะครับ
ใช่ครับ
นะครับใครอยากมาวัดคันนี้ได้ก็
อุ้ยอย่าวัดอย่าวัดไม่ดีไม่ดีจะเละ
<laughs> เดี๋ยวเลย
วัดที่รอบเละทุกรอบ
<laughs> หมายถึงเขาเละใช่ไหม
เราเละ
<laughs> โอ้ยสุดยอดเลยอันนี้ก็คือเป็นคันก่อน
เรา อันนี้คันแรก
คันแรก
คันแรกอันนี้คันแรกอยู่นี่
คันแรกอยู่ไหน
คันแรกมันเป็นชุดจีน
อ๋อ
ชุดจีนธรรมดาไม่มีอะไร
อ๋ออันนี้คือคันแรก
ใช่คันแรก
อันนี้เป็นล่าสุด
อันนี้ล่าสุด อันนี้หนึ่งอันนี้สองสามสี่
ลองยังครับ
ลองหมดแล้ว
ลองหมดแล้ว
ใช่หลุดทุกคัน
โดนทุกคัน <laughs> พี่
ไม่ใช่
อันนี้เหรอ
ว่า อะไรมั่ง
อันนี้เป็นสมอคู่ครับ แล้วก็เป็นกันชนเขาเรียกกันชนหุบเข้าใน เป็นกันชนแข็งนะ แล้วก็ตบอยู่ข้างบน แล้วก็ข้างหลังเป็นหางยาวแล้ว
หางยาว
หางยาวแล้วก็มีเป็น
ดุ กดิก
ดุกดิกเป็นสองแกน ก็ยกได้เยอะกว่าปกติ
อ๋อเอาไว้ปรับองศาเวลาวิ่ง
ใช่ใช่แล้วก็โช้คเป็นระบบ O-ring ก็จะหนืดก็จะทนหนืดกว่า แล้วก็ นี่ก็ตบเป็นยางรัดอยู่ข้างบน มันก็จะเวลาเหวี่ยงรถมันจะไม่เหวี่ยงออกมันก็จะนิ่งกว่า
อ๋อโอเค
แต่ว่า service ยากหน่อยเพราะว่ามันต้องคลายตรงนี้ออกมาเพื่อเปลี่ยนนี่ เพื่อทำ
อ๋อ
เวลาเราจะเซตเบรกเงี้ย มันต้องค่อยๆทำ
ต้องใจเย็น
เพราะว่ามันต้องไขตรงนี้ออกมาใช่ไหมมันก็พ่วงกับตบด้วยมันก็จะ
ๆ <laughs> พ่วงทุกจุด <laughs>
ยาวหน่อย ใช่
นี่ฝีมือพี่โน้ตอีกคันงาม
ดี
อันนี้เหมือนกันเหมือน
ทิ้งไว้นะครับ
กันเลยใช่ไหม
เหมือนกันไหมพี่โน้ตคันนี้
เหมือนกันไหม
คันนี้ไม่เหมือนคันนี้กันชนสปริง
กันชนสปริง
กันชนสปริงแต่ว่าเป็นสมอเดี่ยว กันชนสปริงกันชนสปริง ก็ตบเป็น AT ก็คือยกพร้อมกันชน แล้วก็ข้างหลังเป็นสมอเดี่ยวเหมือนกัน
อ่า
เป็นดุกดิกปกติ
อ่า
โช้คเป็นโช้คปกติไม่ได้เป็น O-ring
อ๋อโช้คมันต่างกันไหมพี่โช้คปกติกับโอลิง
O-ring มันจะหนืดมันลิงมันแข็งกว่ามันก็จะความแรงเวลาออกมันเยอะกว่า
อ่ามันเกาะกว่า
ก็ไม่ต้องค่อย maintenance มากเท่าไหร่
อ๋อ ไงพี่สนามนี้ ยากตรงไหนครับ
ไม่ยากครับไม่ยากแต่แค่ไม่ทันนะ
ไม่ <laughs> วิ่งไม่ทันเขาใช่ไหม
ไม่ทันเขามันจะแรงก็แรงเกินเนี่ย
อ๋อไม่ได้
เบรกยังเบรกยัง
อันนี้ขั้นไหนครับพี่
อันนี้คันที่สอง
เฮ้ยแรงเกิน
เปลี่ยนเบรกก่อนเปลี่ยนเบรกก่อน เบรก
เดี๋ยวค่อยใหม่พี่เดี๋ยวค่อยใหม่นะ
<laughs> เซตใหม่เซตใหม่
เดี๋ยวเซตใหม่เซตใหม่
นี่นะครับผม
ลองดูนะลองดู
คันโพนี่
โพนี่
โพนี่ โอ้ โอ้ยโอ้ย เอาจริงวิ่งดีนะพี่
วิ่งดีครับวิ่งดี
วิ่งดีแล้ว
หลุดนิด
หลุดตรงนั้นไม่หน่อยอะ
แบบพี่เล่นตุ้มๆดิ
มันน่าจะต้องสูง
เสริมเบรกอีกนิดนึง
ใช่
นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ กำลังทำอะไรครับพี่
เตรียมรถครับเดี๋ยวสักพักจะวิ่ง ลองวิ่งดู
คันใหม่
ใช่เพิ่งลงมอเตอร์มาใหม่
อ๋อ ไม่ทัน อ๋อ เป็นไงครับพี่
กำลังกลับโลอยู่นะตอนนี้
กลับโลนี่มันช่วยอะไรบ้างพี่
ถามว่ากลับโลมันผมว่ามันประคองรถดีขึ้นนะ
หมายถึงกลับจากล่างขึ้นบน
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมว่ามันประคองรถได้ดีขึ้นในความคิดผมนะ ก็ได้นะ ลองเทสดู
นี่ เทสคันม่วง
แม่เพิ่งจะได้ครั้งแรก
ละอันนี้คือ คันม่วง
คันใหม่
คันใหม่ สดสดร้อนร้อน เฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ย อุ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ยพี่ใช่กลับโลกลับโล
ผมพอได้ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับโล ใช่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่ได้จริงๆกลับโล
ได้เนาะต้องเติมอีกหน่อยนะพี่เนาะ
อ่า
พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับเดินทางกลับกันหมดแล้วครับผม
ต้องเติมอีกหน่อยนะพี่นะ
เพิ่งรู้นะว่ามันมีเทคนิคแบบนี้ด้วยอะพี่
ใช่ครับ
กลับโล
ใช่อันนี้พี่โน้ตก็แนะนำมาบอกให้กลับโลดีกว่า
อ๋อกลับโลมันช่วยเพิ่มความเหนียว
ใช่มันจะเขาเรียกมันอยู่รางมากกว่า
อ่า อันนี้พี่ชื่อพี่อะไรครับพี่
อ๋อผมชื่อบิ๊กครับ
พี่บิ๊ก
ใช่ครับ
อยู่แถวไหนครับอยู่
บ้านผมอยู่วงประชาอุทิศ33พี่
33เอง
ใช่33อยู่ตรงเนี้ยครับพี่ใกล้ๆกัน
อ๋อใครอยากวัดก็ติดต่อประชาอุทิศ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเล่นกันเล่นกัน
<laughs> ไม่ไหว เห็นกัน
วัดไม่ไหว วัดไม่ไหวเดี๋ยวเดี้ยง
<laughs> โอเค
ครับผม
อันนี้พี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
อ๋อผมขายเกี่ยวกับพระเครื่องครับพระเครื่องพระบูชาใช่ครับ
พระเครื่อง เฮ้ยจริง
จริง มันไม่น่ามาให้เล่น tamiya เลยใช่ไหม
ใช่คนละแนวเลยนะ
คนละแนวเลยนะ
อันนี้คือปลุกเสกพุทธคุณมาด้วยไหมพี่
ก็กล่าวว่าจะเอาหลวงพ่อใส่เข้าด้วยเฮ้ยไม่ใช่
ได้อยู่
ดึงเลยพี่ดึงได้เลย
เออนี่พี่เปิดร้านเองหรือว่าเป็น
ใช่ ตอนนี้ขายในออนไลน์อย่างเดียว
ขายออนไลน์เหรอ
ใช่ ไม่ค่อยได้เปิดหน้าร้านเดี๋ยวนี้
อ่า
ผมเหนื่อยนะมันเหนื่อยตั้งแต่โควิดมามันเหนื่อยมาก
ใช่ รับส่องบ้างไหมพี่
อะไรนะ
รับส่องพระบ้างไหม
ดูได้พอดูได้ใช่
ดูได้พอดูได้ใช่ไหม
พอแบบ
อ๋อ
เพื่อนๆกันก็แบ่งกันดูได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่ามันบางทีก็จะไม่ค่อยไปดูพระให้ใครซีซัว
ใช่
ใช่เดี๋ยวโดนรองเท้าอ่ะ
ใช่ใช่บางทีเราเชื่ออีกอย่างหนึ่งเขาเชื่ออีกอย่างหนึ่ง
ใช่คือถ้าเราบอกว่าเฮ้ยพระเก๊ใช่ป่ะแต่เขาบอกเฮ้ยของกูแท้
เดี๋ยวมันจะไม่ตรงกัน <laughs> อ่า อ่า
เราก็โดนรองเท้า
อ่าโดน
เสี่ยงยกเว้นแบบว่าเขามาตีซื้อตีขายกับเราเลยเงี้ย
ใช่ อ่า
มีราคามาชอบซื้อไม่ชอบไม่ซื้อจบ
อ๋อ
อย่างนั้นง่ายกว่าพี่สวัสดีครับ
คนก็อยากติดตามอยากอะไรอยากแบบเอาเกี่ยวกับพระเนี่ยต้องติดต่อไงครับ
ครับ ก็ของผมก็ทำ YouTube นะครับเป็นชื่อบิ๊กพูนทวี
อ่า
Channel
บิ๊กบิ๊ก
บิ๊กพูนทวี Channel
บิ๊กพูนทวี Channel นะครับผม
ใช่ครับหรือก็ไปดูติดตามใน Facebook ก็ได้ก็บิ๊กพูนทวี
อ่า
ใช่ครับ
นะครับก็ไป
ไปดูได้เดี๋ยวให้พี่ขึ้นรูปให้เนาะ
ได้เดี๋ยวผมขึ้นแถบให้นะครับผม
ได้ครับเครื่องสายวัดบวร
สอบถามได้
สายหลวงปู่โตอะไรเงี้ยเรา สามารถบริการให้ได้
อ่า
ได้ครับชอบอะไรอะไรยังไงก็มาดูได้
อ๋อดีเลยพี่
หรือถ้าจะมาดูรถก็Dark Side วันศุกร์วันเสาร์ได้
ได้ครับผมรถพุทธคุณ
ครับ รถพุทธคุณเดี๋ยวเอาหลวงพ่อใส่มาด้วยคราวหน้า
<laughs> เอาองค์แพงๆครับพี่เวลาโหลดนี้จะได้
แพงไม่ได้แพงเดี๋ยวเมียรู้
<laughs> เมียโล
ครับ
<laughs> ครับผมโอเคฝากพี่บิ๊ก
ได้ครับ
ด้วยนะครับผม
ก็เดี๋ยวถ้าใครมีซื้อขายพระอะไรไงก็ยินดีติดต่อได้
ได้ได้เลยได้นะครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับครับครับผมครับเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
ผมติดตามพี่อยู่
ใช่ใช่ครับ
โอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อแป๊บหลุด
อ๋อติดตามอยู่
ผมติดตามพี่อยู่
อ๋อขอบคุณครับ
นี่แป๊บดูแผง
พ่อไอ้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  อะไรอ่ะ
เฮ้ยคุยนะเว้ยแปะดูดแหนมตอนเนี้ย
เปิดช่องเลยแปะดูดแหนมสอง
คนด่า
<laughs> จริง
ชื่อเล่นคือน้องเน
ได้นะได้นะ <laughs>
หลุดคู่
โอ้โห
แม่งหลุดคู่พี่เก่งแม่งหลุดพร้อมกันเลยสองคนไอ้เหี้ย
เร็วเกิน
ทำไมเสียงเรืองอย่างนั้น